สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อลีเป็นเลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับ ในงวดวันที่ 23 เมษายน 2568 นะครับ ในงวดก่อนพ่อลีให้ 199 860 นะครับ เลขออก 99 เด้อนะครับ ก็ถือว่าพ่อลีให้เข้า 99 นะครับ เป็นเลขชุดเต็มของเพิ่น แล้วงวดนี้เฮามาตามกันต่อเลยนะครับ สำหรับเลขในงวดวันที่ 23 เมษายน 68 นะครับ หมอรวยก็ตามให้แล้วนะครับ ตามช้าจักหน่อยพี่น้อง พอดีติดถวายนวดครูบาอาจารย์อยู่ภูพานครับ เพิ่งลงมา ก็ได้นำแนวทางของพ่อลีมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ก็เป็นเลขชุดหกตัวคือเก่านะครับ สำหรับพ่อลีนะครับ เพิ่นจะให้มาหกตัวนะครับ แล้วเฮามาจับคู่เอานะครับ พี่น้องเอฟซีผู้ใดจับเก่งก็คงจะมีโชคกันนะครับ ลองมาเบิ่งกันนะครับ ว่าพ่อลีวันนี้เพิ่นจะให้ตัวใดนะครับ สำหรับเลขหกตัวนะครับ แล้วก็มีเลขเบิ้ลมาพร้อมเด้อนะครับ รู้สึกว่าเลขเบิ้ลเพิ่นจะให้เทื่อละสองคู่นะครับ งวดนี้ให้ 55 กับ 33 มานะครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ เราลองมาชมเบิ่งว่าพ่อลีให้มาตัวใดนะครับ เอา ขออนุญาตใส่ภาพของพ่อลีนะครับ คือพ่อลีให้มา 355 896 นะครับ เลขเบิ้ลเพิ่นให้มา 55 33 นะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับ พี่น้องสามารถจับได้นะครับ ก็สิมีเลขหกตัวนี่แหละครับ 355 896 เป็นแนวทางของพ่อลีให้มาหกตัวนะครับ เป็นชุดเด่นของเพิ่น ชุดเด่นคือตัวแดงนะครับ แต่ว่าก็มารวมกับชุดสีน้ำเงินได้คือกันนะครับ ก็ช่วงหลังนี่ก็จับคู่กันในชุดแดงน้ำเงินนี่มักจะเข้านะครับ งวดนี้นะครับพ่อลีก็จับตัวเด่นมาให้แล้วเด้อนะครับ หมอรวยก็พามาติดตามเบิ่งว่าพ่อลีเพิ่นจับคู่ตัวใดให้เฮานะครับ ในงวดนี้ ก่อนจะจับชุดเด่นก็จะโชว์ชุดเต็มให้ก่อนนะครับ ชุดเต็มหมอรวยตัดไว้กับแม่ตุ้ยมื้อวานนะครับ เดี๋ยวจะมาลงให้เบิ่งเด้อนะครับ ว่าชุดเด่นทั้งหมดให้มาจักตัวนะครับ ก็สิเป็นสำหรับผู้ทางเลือกทางหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่จับคู่บ่เก่งนะครับ หรือมองภาพรวมบ่ออกนะครับ มื้อวานให้รับชมก็คงสิเห็นแล้ว ก่อนจะไปเบิ่งชุดจับคู่ของพ่อลี มาเบิ่งชุดเต็มก่อนนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ ไปติดตามกันครับว่า จับชุดเด่นนี่มีตัวใดแน่นะครับ หมอรวยก็ตามให้คือเก่านะครับ เพราะว่าพี่น้องเอฟซีเนี่ยมักนะครับ ว่าพ่อลีนี่เพิ่นแม่นนะครับ เลขเพื่อนบ้านเพิ่นก็เข้าดีนะครับ ทั้งชุดฮานอยก็ฝากไว้กันนะครับ สำหรับชุดฮานอย ชุดตำลาวก็มีนะครับ พ่อลีก็ให้มา 355 896 นะครับ หมอรวยก็จับ 38 39 36 56 58 59 56 53 89 แล้วก็ 5 เป็นแนวทางพ่อรีนะครับ มีเบิ้ล มีเบิ้ลนี่คือ 55 กับ 33 เด้อนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ช้าจักหน้อยนะครับ แต่ว่าก็คงจะบ่สายเกินไปนะครับ สำหรับเลขเพื่อนบ้านเย็นนี้นะครับ 2 ทุ่มพี่น้องนะครับ ตั้งเสียออกนะครับ เฮาก็มีเวลาไตร่ตรองหลายเติบนะครับ สำหรับแนวทางพ่อรี ขออนุญาตเว้าพาปราศรัยจักหน้อยนะครับ พอให้ได้เวลานะพี่น้องเนาะนะครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดโอกาสนะครับ หมอรวยก็ต้องเฮ็ดคลิปขั้นต่ำนี่ก็ประมาณ 8 นาทีขึ้นไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ช่องนี้ช่องหมอรวยปันโชค ทันได้ผ่านรายได้นะครับ ก็เลยทันได้เฮ็ด 8 นาทีนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเฮ็ด 8 บ้าง 5 บ้าง 3 บ้างนะครับ แล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละงานนะครับ เอาเบิ่งพี่น้องว่าชุดเต็มหมอรวยตัดให้ตัวใดแน่นะครับ เป็นชุดเต็มเด้อนะครับ ตัดเมื่อวานนี้นะครับ ก็ให้มา 38 39 36 56 58 59 56 นะครับ ลงตัดสองเทื่อพี่น้อง 53 89 แล้วก็ 55 นะครับ ก็ขอให้โชคให้หมานนะครับ มีประมาณเก้าคู่นะครับ มีเลขเบิ้ล 55 กับ 33 นะครับ ส่วนที่ใดเอฟซีเพิ่นอยากได้ตัวเน้น พ่อรีจับให้ เดี๋ยวลงให้นะครับ นี่ละ ตามต่อกันเลยนะครับ ว่าพ่อรีเพิ่นจับชุดเด่นตัวใดให้เฮานะครับ หมอรวยก็ตัดให้ประมาณนี้แหละครับ สำหรับผู้ตัดบ่เก่งเนาะนะครับ ผู้ใดตัดบ่เก่งก็เบิ่งนะครับ เอานะครับ เป็นแนวทางของงวดวันที่ 3 เมษายนนี่แหละ เพื่อนบ้านฝั่งลาวเย็นนี้นะครับ จะได้มีโชคกันนะครับ สังเกตดีๆ ตัวมีเบิ้ลนะครับ มี 55 บ่ครับ ในชุดหกตัวเนี่ย น่าสนใจนะครับ สำหรับเลข 55 หรือพี่น้องอาจจะมัก 56 ก็ได้ 58 59 ก็ได้นะครับ ถือว่าพ่อรีให้มาหกตัวนะครับ ช่วงนี้เลขตำลาวลาวกำลังแม่นคือกันนะครับ พี่น้อง ก็บ่น่าถิ่มปานะครับ สำหรับเลขตำลาวพ่อรีนะครับ เอาชมกันต่อพี่น้อง ชุดเน้นพ่อรีนะครับ เพิ่นให้ตัวใด ลองตามเบิ่งกันครับ อ่ะ ชุดเด่นพ่อรีนะครับ คัดมาให้แล้วพี่น้อง 38 39 36 56 แล้วก็ 59 นะครับ ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของพ่อรี เลขเน้นให้แล้วตำลาวเย็นนี้ วันที่ 23 เมษา 2568 นะครับ เลขเบิ้ลเพิ่น 55 33 เด้อนะครับ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อครับ ช่องหมอรวยปันโชคนะครับ แล้วก็ฝากช่องแม่ตุ้ยนำ แม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับ ให้โชคโชคมันๆ สู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมทางช่องโดยดีเสมอมา ขอบคุณครับ สวัสดี